วิววัดรอบรถเกี่ยวนะครับ เฉพาะไฟ 24 โวลต์อย่างเดียวนะครับผมตัวนี้รอบแม่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอาแถบสัญญาณจากไฟวินนะครับนี่ครับ ตรงนี้เราจะเชื่อมใส่แล้วนะครับ ถ้าว่าลูกค้าไม่ทำอย่างนี้นะครับ เอาหัวน็อตเบอร์ 8 ไปเชื่อมใส่ตรงไฟวินก็ได้นะครับนี่ครับหัวน็อตเบอร์ 8 เป็นแค่แถบติ่งสัญญาณเฉยๆนะครับผมนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เอาจากไดชาร์จนะครับ เพราะว่าไดชาร์จบางทีไดชาร์จแรงรอบก็สูง ไดชาร์จเบารอบก็ต่ำนะครับทำให้รอบเพี้ยน ดังนั้นวันนี้อู่ช่างบิ๊กเอารีวิว วัดรอบดิจิตอลมาให้ชมนะครับ ผมตัวนี้แม่นแน่นอนนะครับ เพราะว่ารอบเดินเบาตระกูลรถบรรทุกเนี่ยจะเดินเบาที่ 500-600 นะครับ ก็บางทีเราใช้แบบเข็มอยู่เดินเบาอยู่ที่ 1,000 อันนี้รอบไม่แม่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไฟวินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมเอาหัวน็อตไปเชื่อมใส่แบบนี้เลยครับเป็นแค่แถบสัญญาณนะครับผม จากนั้นเราก็เอาเซ็นเซอร์นะครับผมให้ห่างหัวน็อตประมาณ 1 มิลนะครับผมเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเชื่อมแล้วนะครับ ก็ห่างอยู่ประมาณ 1 มิลนะครับผมมันก็จะจับสัญญาณนะครับ ส่วนสายไฟ 2 เส้นเนี่ยเราก็ใช้สายไฟอะไรก็ได้ครับ สีนี้ไม่ต้องสำคัญนะครับ ผมเดินมาเลยครับรถเรายาวแค่ไหนเราก็ซื้อสายไฟยาวแค่นั้นนะครับผมแล้วก็วิธีติดตั้งนะครับ ผมสมมุติลูกค้าได้วัดรอบไปแล้วนะครับผมสีแดงเนี่ยมาจากสวิตช์กุญแจเนี่ยเห็นไหมผมเอาไฟจากสวิตช์กุญแจมาสั่งสีแดงนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ย มันก็จะติดอย่างนี้เลยนะครับ ครับ นี่ก็คือไฟออกจาก สวิตช์กุญแจ ส่วนสีดำนี่ก็ลงกาวลงโครงนะครับ ลูกค้าจะไปมัดไว้ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเนี่ยลูกค้ามาวัดไว้แถวด้านหลังหรือมัดใส่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่มันเป็นโครงเป็นกาวนะครับ ผมมันจะใช้ได้หมดเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเราใช้สีดำกับสีแดงนะครับ เราก็จะเหลือ2เส้นนะครับ ที่ออกมาจากนี่ครับสัญญาณนะครับ ออกมาจากสัญญาณดังนั้นเราก็ซื้อแค่สายไฟเพิ่มเติมนะครับ ผมสายไฟถ้ารถเรายาวนะครับ ก็สายคู่นี้ก็ใช้ประมาณ 13 เมตรนะครับ ผมฝั่งละ 7 เมตรนะครับ ผมก็ประมาณนี้ หรือว่าซื้อเผื่อไว้ก็ได้เผื่อสวิตช์กุญแจลูกค้านะครับ ไฟออกมามันอยู่ยาวนะครับ ก็ซื้อเผื่อไว้ก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับเมื่อเราต่อครบเห็นไหมไฟจากสวิตช์กุญแจเราต้องหาไฟที่ออกจากสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ ออกมาปุ๊บเราก็เข้าเลยครับสีดำนี้ก็ลงกาวเลยครับ ลงกาวลงโครงนะครับ ผม2เส้นนี้ที่เหลือก็แถบสัญญาณนะครับ ผมเนี่ยเวลาเปิดก็ประมาณนี้เลย นะครับสำหรับไฟ 24 นะครับ ผมติดตั้งไม่ยากเลยแล้วก็ไปทำแถบ แล้วก็จะมารีวิวเกจวัดอุณหภูมิความร้อนนะครับเกจวัดอุณหภูมิความร้อนเนี่ยที่ร้านผมขายแพงนิดหนึ่งนะเพราะว่าตัวนี้บริษัทเขาผลิตมาให้ทั้ง 12 แล้วก็ 24 โวลต์นะครับเพราะว่าเลือกสายไฟใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเราจะไปใช้ 12 โวลต์เนี่ยเราก็ใช้สายสีแดงนะครับแต่ถ้าเราใช้ 24 โวลต์เราก็ใช้สายสีน้ำเงินนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไฟเนี่ยไฟก็เอามาจากสวิตช์กุญแจเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ก็เข้าสวิตช์กุญแจเหมือนเดิม ส่วนสายสีดำนี่ก็ลงดินลงกาวเหมือนเดิมนะครับ ผมจะมัดไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยลูกค้าจะมัดไว้ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมส่วน เส้นสีเหลือง2คู่ที่โรงงานทำมาให้นี้ก็ลูกค้าต้องไปเพิ่มเติมตามความยาวรถนะครับผมถ้าว่าเป็นตระกูลฮีโน่หรือว่าอีซูซุนะครับผมเซ็นเซอร์ความร้อนนี่ใส่เกลียวที่เดิมได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับ ใส่ได้เลยนะครับเราก็เพียงซื้อสายตัวนี้เพิ่มเติมนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับซื้อเพิ่มอีก13เมตรเพราะว่ามันต้องใช้คู่นะครับผมก็รถเรายาวแค่ไหนเราก็ซื้อสายตัวนี้เพิ่มนะครับผมสายสัญญาณนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้จะมีเสียงเตือนด้วยนะครับที่115นะครับผมอุณหภูมินะครับผมก็มีเสียงเตือนนะครับเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจก็จะมีเสียงนะครับผม นี่ครับอย่างเท่เลยครับผมส่วนสายสีเขียวเนี่ยครับเราไม่ต้องใช้ก็ได้มันเป็นไฟหรี่ตอนกลางคืนนะครับก็เหมือนว่า เวลาเราใช้กลางคืนเวลาเราเปิดไฟหรี่รถบางคันนะครับพวกรถยนต์มันก็จะไฟหน้าจอมันก็จะหรี่ลงนะครับแต่ส่วนใหญ่เราไม่ต้องใช้เลยครับสายสีเขียวเนี่ยครับผมนี่ครับอันนี้ก็คือรีวิวที่วัดอุณหภูมินะครับผมเนี่ย ทำให้ดูครับนะครับอย่างเท่นะครับผมสวยๆนี่เลยครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมหากสนใจก็สั่งซื้อเข้ามานะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ขอบคุณครับ